พูดเก่งแต่เด็ก
ได้เลยเหรอคะ
<laughs> เป็นคนพูดตลก พูดเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนไปอย่างเงี้ยครับสบายๆมวยปล้ำมันรุนแรง
อืม
แต่น้าติงพยายามที่จะพากย์ให้มันดูสนุก มันไม่ได้แปลกอะไรก็ มันเป็น sport entertainment น่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่สปอร์ตจ๋าๆมันเป็นกีฬาโชว์อ่ะเป็นโชว์คนเขียนมาหาน้าติงอ่ะอาทิตย์หนึ่งน่ะมีประมาณ กองเยอะอ่ะลายเซ็นเนี่ยตอนนักมวยปล้ำมาเปิดตัวจะมาปล้ำเมืองไทยอ่ะเขามานั่งแจกลายเซ็นอ่ะ ลายเซ็นน้าติงยาวกว่านะ
อื้อฮื
<laughs> คุยซะหน่อย
อ
สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยปล้ำ พบกับน้าติงคนดีคนเดิมนะครับแต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือความหล่อที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ น้าติงก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายเหลือเกินแต่เดี๋ยวก่อนนะครับขอเคลียร์ธุระแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> อิชนี่ไงเป็นยังไง <laughs> นึกว่าจะแน่ หลานๆครับวันนี้น้าติงจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะครับไปตามเรื่องราวของน้าติงใน MadeMyDay วันนี้ดีที่สุดกันครับ
อยากให้น้าติงเล่าอาชีพนักพากย์กีฬานิดนึงค่ะเกดคิดว่าหลายๆคนน่ะดูกีฬาแล้วเราก็จะฟังเพลินๆแต่ว่า คือมันไม่มีสคริปต์ใช่ไหมคะเหมือนเราเห็นภาพกีฬาท้องหน้าแล้วเราก็
ใช่ครับแต่เราก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็
เล่าไป อืม
มีพื้นฐานน้าติงเรียนจบครุศาสตร์พละศึกษาของจุฬานะครับ
ค่ะ
เรียนจบมาแล้วก็เป็นอาจารย์สอนพละที่โรงเรียนสาธิตจุฬาคณะครุศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ จะมีทักษะด้านกีฬาส่วนหนึ่ง แล้วก็มีความรู้เรื่องของ กีฬาหลากหลายเนื่องจากว่าเราต้องเรียนคือการมาเรียนคณะครุศาสตร์ที่จุฬาเนี่ยจะต้องเรียน ทุกศาสตร์
อืม
ทั้งผู้ฝึกสอนทั้ง โค้ชทั้งผู้สอนสอนให้เด็กได้รู้กีฬาพื้นฐานแล้วก็ เป็นโค้ชรวมถึงวิธีการดูแล อะไรต่างๆคือมันเหมือนเป็ดอะ
ค่ะ
เหมือนเป็ดนะฮะก็จะสอนทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่จากงานสอนพอมาพากย์น้าติงต้องฝึกเยอะไหมคะหรือว่างานแรกๆเราก็คุยได้เลยค่ะ
อ๋อไม่ต้องฝึกเลยครับ
ได้เลยเหรอคะ
พูดเก่งแต่เด็ก <laughs> เป็นคน พูดเก่งครับเป็นคนพูด คือน่าจะโชคดีที่ว่าเป็นคน ชอบพูด
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นคนตลกพูดเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนไปอย่างเงี้ยครับสบาย
อืม เหมือนสมัยเรียนเป็นงานแบบพิธีกรหรือพากย์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ๆใช่ใช่ใช่ สมัยเรียนอยู่เนี่ยพอเรา ตอนเรียนวัดสุทธิน้าติงศิษย์เก่าวัดสุทธินะฮะวัดสุทธิวรารามเนี่ย เพราะตอนเรียนวัดสุทธิไม่ค่อยพูดแต่ก็ยังเป็นนักโต้วาที
อืม อืม
เป็นประธานชมรมภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็จะมีพื้นฐาน ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วก็พอเข้าจุฬา เล่นกีฬา เล่นกีฬาเสร็จก็มานั่งพากย์ข้างสนาม
ค่ะ
เพื่อนชอบอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาเขามีเลี้ยงสังสรรค์ก็จะเป็นพิธีกรเป็นคนพูดแนะนำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนใช้อาชีพเล่ามาตลอด
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะไปพากย์กีฬาเพราะเราพากย์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วสมัยนั้นคือน้าติงก็พากย์ได้หลายกีฬาด้วย ไหมคะมี
ใช่ครับก็จะพากย์กีฬาได้เยอะเพราะว่าเราเรียนมา
ได้เยอะ ค่ะ
มันไม่ได้ยากอะไรเราเรียนมาบางชนิดกีฬาเราก็เป็นนักกีฬาอยู่ครับ
ทีนี้อาชีพภาคกีฬาจริงๆเกดคิดว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างอยู่ทางเบื้องหลังคือคนจะไม่ค่อยได้เห็นหน้านิดนึงหรือว่าเห็นหน้าหน่อยแต่ว่าเขาก็จะโฟกัสไปที่นักกีฬาเนาะแต่เห็นว่า แฟนๆชอบน้าติงเยอะมาก
ใช่ครับก็โชคดีอะครับ
ทุกคนแบบอยากมาเจอน้าติง
คือตอนที่พากย์แล้วคนอยากเจอเนี่ย
ค่ะ
พากย์มวยปล้ำใครๆก็อยากจะรู้ว่าไอ้คนพากย์มวยปล้ำชื่ออะไรเป็นใคร
น้าติงทำอะไรทำไมคนถึงรู้สึกว่าผูกพันหรือชอบน้าติงขนาดนั้น
คือบังเอิญกีฬามวยปล้ำเนี่ยมันเป็นกีฬาที่คนดูเนี่ยเขาจะดูว่ามันรุนแรงแล้วก็ ดูว่ามัน ไม่เหมาะ
อืม
สำหรับเมืองไทยขณะที่เมืองนอกเนี่ยเขายังต้อง ดูตามเกณฑ์อายุอ่ะ เขาจะดูว่า
มันมีจำกัดอายุว่า
เวลาคุณอยู่ซื้อไปเนี่ย
ค่ะ
คนดูอ่ะจะอายุประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อ
under 13หรือ over 13หรือ15หรือ18บวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทางทรูวิชั่นบอกเอาเลยเต็มที่เพราะว่ามีคนพากย์ชื่อน้าติง คือเขาก็งงๆอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่
ทางผู้ให้ลิขสิทธิ์ก็คืองงๆว่าทำไมถึงต้อง
ใช่ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่ทำเนี่ยคือ มวยปล้ำมันรุนแรงแต่น้าติงพยายามที่จะพากย์ให้มันดูสนุก
อื
เพราะว่า
ม
มันไม่ได้แปลกอะไรก็ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร sport entertainment น่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่สปอร์ตจ๋าๆมันเป็นกีฬาโชว์อ่ะเป็นโชว์เวลาที่ต่างประเทศเขาก็ไม่ได้เรียกเป็นการแข่งขัน ไม่ได้เรียกเป็นแมตช์ไม่ได้เป็นอะไรเขาเรียกเป็นโชว์เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เข้าใจศาสตร์ของเขาแล้วเราก็พยายามที่จะสื่อความหมายว่ามันไม่ได้รุนแรง มันพยายามทำให้ดูรุนแรงแต่จริงๆมันไม่รุนแรง
อ๋อ
จริงๆมันฝึกได้มันเรียนได้แล้วก็รู้วิธีการ นักมวยปล้ำเนี่ยเขาปล้ำกันยันอายุ70เลยนะ
โอ้โฮ
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าเป็นกีฬามวย30พอ
ค่ะ
อายุ 30มันก็จะเริ่มโรยลาแล้วนักฟุตบอลอะไรก็ตามที่มันใช้กำลังเยอะแยะไอ้มวยปล้ำกำลังก็เยอะแต่ว่า
อืม ค่ะ
มันอยู่ที่เขาเรียนมาฝึกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือน้าติงก็จะพากย์ไปสอนไปว่าอันนี้มันเป็นการแสดงนะ
ใช่ใช่เพราะเราเป็นครู นั่นเรา ตอนที่เราบอกว่ามันเป็นการแสดงอ่ะก็จะมีคนที่เป็นแฟนมวยปล้ำโกรธไม่ชอบทำให้ไม่อยากดูมวยปล้ำบ่นออกมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมัยก่อนมีสื่อโซเชียลแบบเนี้ยน้าติงคงโดนด่าเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าแฟนพันธุ์แท้มวยปล้ำเอ่ยใครต่อใครเอ่ยบอกว่าเนี่ยดูมวยปล้ำพอบอกว่ามันเป็นการแสดงแล้วทำให้ไม่สนุกแต่น้าติงจะหลอกคนดูไม่ได้ หนึ่งเราเป็นครูสองเราเป็น ผู้ปกครองเด็กสองคนมีลูกชายลูกสาว แล้วเราจะไปหลอกเขาได้ไงล่ะเราบอกว่า มันจริงนะมันเอาเก้าอี้ฟาดกันจริงๆนะมัน ตีกันจริงๆ มันไม่ได้เราหลอกเขาไม่ได้แล้ว
อืม
ถ้ามันตีกันจริงๆอันนั้นมวยปล้ำมันตายกันนะไปหมดแล้วอ่ะเราไม่หลอกครับน้าติงก็ไม่หลอกเขาเพราะว่า มันเป็นตามธรรมชาติของมันแล้วคนเขารู้กัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าบางคนอยากจะให้มันเป็นจริงมันไป เสริมสร้างความรุนแรงให้เกิดขึ้นในสังคมเราทำไม่ได้ นะครับมันน้าติงก็ต้องไปบอกเขาตามความจริง
อืม มันดูขัดแย้งกันไหมคะเหมือนกีฬาที่เราพากย์เราสนุกมากมันดูรุนแรงแต่ขณะเดียวกันน้าติงก็ต้องแบบมันไม่รุนแรงนะมัน
ก็ต้องบอกเขาครับบอกเขาเลยครับจริงๆคือเราอย่าไปปิดบังเขา
อืม
ถึงจะรุนแรงถึงจะอะไรเนี่ยมันเป็นการแสดง มันรุนแรงเพราะว่า เขาฝึกมาฝึกวิธีการทำให้มันดูเหมือนเจ็บแต่ไม่เจ็บ
ค่ะ
วิธีการที่ทำยังไงให้ เลือดออกเอาเลือดปลอมมาใส่หรือจะกรีดจิกอะไรผิวของตัวเองเนี่ยเขาทำหมดนะครับแล้วคนที่มาว่าน้าติงตอนแรกๆเนี่ยว่า มาทำให้ไปบอกเขาทำไมว่ามันเป็นการแสดงอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็จะว่าน้าติงไม่ค่อยรู้เรื่องมวยปล้ำเท่ากับตัวเขา
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับหลายคนจะพูด น้าติงก็ คือต้องบอกเขาเป็นธรรมชาติว่าเป็นอย่างไร ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาหลอกเพราะฉะนั้นคนจะหลอกกันทั่วเมืองทั่วประเทศ เราอย่าทำเลยครับ นะครับ
การที่น้าติงได้มาพากย์วงการมวยปล้ำไปเรื่อยๆนะคะน้าติงคิดว่าเราได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของวงการนี้ยังไงบ้างคะ
ก็โอ้โหกระแสมาแรงมากน้าติงไม่รู้หรอกน้าติงก็ก้มหน้าก้มตาพากย์ทุกวันทุกอาทิตย์ทุกอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็มีวิดีโอเทปของวิดีโอสแควร์
อืม ค่ะ ค่ะ
มาให้น้าติงพากย์ดูดีใจมากเพราะแต่ก่อนเราก็เช่าวิดีโอมาดูอ่ะแล้วพอได้พากย์วิดีโอสแควร์ มันเปลี่ยนชีวิตเลยนะแล้วก็ มันก็แต่ว่าก็ทำงานหนักขึ้นเพราะวิดีโอสแควร์เราต้องไปพากย์กลางคืน
อืม
เลิก4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องไปพากย์วิดีโอสแควร์ ตอนเช้าสอนหนังสือ ตอนเย็นพากย์ ทางด้านของเคเบิลนะฮะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยใน
ค่ะ
loop ของมัน โอ้โหเหนื่อยมากแต่มันก็มีความสุขเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่เราชอบดูมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คน น้าติงไม่รู้หรอกว่าคนชอบไม่ชอบ ก้มหน้าก้มตาทำงานไป จนวันหนึ่งเขาจะเอา ทำเทป จะเอาเทปเพลงเปิดตัวมวยปล้ำมาขาย
ค่ะ อืม
น้าติงก็ไม่รู้อ่ะมาถามน้าติงว่าขายได้มั้งไม่รู้ฮะ แล้วแต่เลยครับ เพราะว่าพอเราเขาขายได้เขาไม่แบ่งเราอะไรเงี้ยนะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็ไปของเราเรื่อยๆปรากฏว่า เขาเอาจดหมายที่คนเขียนมาหาน้าติงอาทิตย์หนึ่งนะมีประมาณ กองเยอะอะ
โอ้โฮ
เขียนจดหมายเป็นไปรษณียบัตรนะฮะเป็นโอ้โหมาถามน้าติงเรื่องนู้นใครเจอคนนู้นคนนี้
อา
เอาไปนะเอาไป
ค่ะ
ถามทำ research ปรากฏว่าน้าติงไม่รู้หรอกพอวันหนึ่งเขามาจัด meeting ครั้งแรกที่แถว RCA
ค่ะ
น้าติงก็ไปนั่งแล้วก็รอเมื่อไหร่มันจะมาแล้วไปนั่งหลับกลับมาเนี่ยคนล้นเต็มเลยเรามาขอถ่ายรูปสมัยก่อนเป็นกล้องมันไม่ได้ดิจิตอลนะมันเป็นฟิล์มอ่ะ
อาค่ะ
มาขอถ่ายรูปขอลายเซ็นน้าติงกลับมาบ้านยังบอกภรรยาน้าติงอ่ะโอ้จารัตเราดังแล้วว่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ว่าเราดังไม่ดังที่ True Vision เขาไม่ให้เห็นหน้า
อืม ค่ะ
การที่ไม่ให้เห็นหน้าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็นั่งก้มหน้าก้มตาพากย์เชื่อไหมครับว่าคนมารอดูน้าติงเนี่ย เต็มพื้นที่เลย
โอ้โฮ
ตอนนั้นเขาเริ่มมี AF
อาค่ะ Academy Fantasia ค่ะ
Academy Fantasia น้าติงก็เขาก็คงมาดูดาราอะไรเลยก็เดินแทรกไป
<chuckles> ปรากฏ
ไอ้ขนองรักยามบอกเนี่ยน้าติงวิ่งกันมา
อ๋อคือเขาก็ไม่รู้หน้าตอนนั้นอา
เขาก็ไม่รู้
ค่ะ
แล้วคนพอรู้ว่าเจอน้าติงได้ที่ชั้น7 True Vision เขาจะมาพากย์ทุกวันพุธ
อืม อืม
วันพฤหัสกับวันศุกร์เพราะว่าหนังมันจะออกวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
คนจะมากันเต็มเต็มเต็มจน
โอ้โฮ
เขาต้อง จัดรายการน้าติงเพื่อเปิดหน้า
อืม
ตอนแรกก็เป็นอะอู้ไปให้มันไม่เหมือนคนน่ะ ก็ไม่ได้ยิ่งมากันใหญ่จนกระทั่งให้มันเป็นเห็นหน้าอย่างเงี้ย
อา
นะฮะเพราะว่ามันคนมันอยากจะเห็นคือเราก็ไม่รู้ว่า มันเห็นแล้วเกิดอะไรขึ้นแต่ก็รู้ว่าคนชอบแล้วก็เดินไปไหนมาไหนพอเราเปิดหน้าเปิดตัว
ค่ะ
ไปไหนมาไหนคนก็จะ ขอถ่ายรูปขอลายเซ็นขออะไรอย่างเงี้ยครับลายเซ็นเนี่ยตอนนักมวยปล้ำมา
มาทัก
นักมวยปล้ำ อเมริกานะฮะมาเปิดตัวจะมาปล้ำเมืองไทยอ่ะ
ค่ะ
เขามานั่งแจกลายเซ็นอ่ะ ลายเซ็นน้าติงยาวกว่านะ
อื้อฮื
<laughs> คุยซะหน่อย
อ <chuckles> แฟนๆเขากรี๊ดอะไรในน้าติงคะเขาเวลาเขามาเจอเขาบอกน้าติงว่าอะไรบ้างอะ
คนน้าติงก็ไม่เข้าใจคือน้าติงคงเป็นเหมือนกับเราเป็นกันเองรู้เรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนที่เขาจะมาจัดมวยปล้ำเมืองไทยเขาก็ทำ research ว่า ญี่ปุ่น สิงคโปร์มาเลซาอุอะไรอย่างเงี้ย
จะไปจัดประเทศไหนได้ดี
เขาจัดมาก่อนแต่เมืองไทยไม่เคยจัด
อาค่ะ อืม
แล้วเขาก็อยากจะมารู้ว่าเอ้ยมวยปล้ำมันดังเพราะอะไรไอ้พวกนั้นมันดังเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร content ของเขาหรือ production ของเขามันดังมาก่อน
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเมืองไทยมันแปลก มันดังเพราะคนชื่อน้าติง เขาก็ขอดูตัวน้าติงก็ ไปทะเลอะทะล่าเขาเรียกมาแล้วก็ไปโอ้ a little fat man
คือไม่ใช่นักกีฬาด้วยเป็นเนาะ
ใช่ไม่ใช่นักกีฬามวยปล้ำแล้วก็ยังแปลกใจแล้วก็มาถามน้าติงว่า
ค่ะ
จัดในเมืองไทยได้ไหม
ค่ะ
ไอ้ Total Sport Asia น้าติงก็บอก ไม่รู้ไม่แน่ใจ
อืม
เขาก็ลองเสี่ยงจัด กำไรมหาศาลวันเดียวได้หลายล้านเลย
มันจากกีฬาที่ค่อนข้างดูรุนแรงแล้วก็คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักแต่พอน้าติงพากย์ให้มันดูสนุกขึ้นมีสีสันขึ้น
มันตลกมั้งครับน้าติงอาจจะพากย์ตลกแล้วก็
ค่ะ
ด้วยอันนี้ต้องขอบคุณครอบครัวเลยจริงๆครอบครัวภรรยาน้าติงเป็นอาจารย์เนี่ยอาจารย์จารุรัตน์เนี่ย
ค่ะ
แกก็จะเป็นคนเรียบร้อย
อ
แกก็จะพยายามบอกน้าติงว่าอย่าห่ามอย่าเยอะเพราะน้าติงจะเป็นคน
ืม ค่ะ
ตลกนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะไปเรื่อยแกก็จะหยุดไว้ขณะที่ลูกชายเจ้าปอเขาจะเป็นวัยรุ่นหน่อยเขาก็จะพยายามไปสรรหาข้อมูลอะไรต่างๆมาให้พ่อ
อืม
สรรหาศัพท์วัยรุ่นมาให้พ่อ ส่วนลูกสาวก็จะอาพ่อกินน้ำหน่อยลูกสาวเรียบร้อยนะฮะก็จะเป็นคนดูแลเป็นกำลังใจคือเหมือนกับแท็กทีมเลยทำงานเป็นทีมซึ่งเป็นทีมครอบครัวแต่ไม่ได้อะไรเลยเพียงแต่ว่าทุกคนจะคอย
อืม ช่วยดูแล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งหนึ่งคือน้าติงก็จะเชื่อฟัง <laughs> นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
อาจารย์น้าติงก็จะฟังแล้วก็มาปรับไม่อย่างนั้นเนี่ยน้าติงอาจจะล้นออกไปจนกระทั่ง มันเลยเถิดก็อาจจะเป็นไปได้
อ๋อ
นะครับอันเนี้ยน้าติงว่าพื้นฐานมันมาจากครอบครัวด้วยเหมือนกัน
อืมเหมือนมีคนช่วยเตือนช่วย support ให้กำลังใจเราทุกอย่างเนาะ
ใช่ใช่แต่คนข้างใครครับคนชอบ
ทีนี้พอน้าติงมาทำออนไลน์หรือว่ามีจัดรายการต่างๆซึ่งยุคนี้ค่ะมันเป็นยุคที่เราสามารถเห็นคอมเมนต์ได้เลยสมัยก่อนแฟนๆต้องเขียนจดหมายมาน้าติงถึงค่อยรู้ว่าน้าติงดังมากใช่ไหมแต่ตอนนี้เราเห็นยอดวิวอย่างช่องน้าติงรวมๆกันก็คนดูเป็นแบบ13ล้านเนาะที่น้าติงบอก
ใช่ใช่ใช่ โดยรวมทั้งทุกแพลตฟอร์มครับ
โดยรวมทุกช่องทาง มันกระทบน้าติงไหมคะพอเราเห็นคอมเมนต์คนชอบไม่ชอบได้เห็นแบบ real time เลยอะ
ส่วนใหญ่ ไอ้เรื่องไม่ชอบไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีนะอืม
คือน้าติงต้องขอบคุณแฟนๆหลานๆนะที่ทุกคนบอกโตมากับเสียงน้าติง
เออค่ะ
ทุกคนเจอน้าติงที่ตลาดนัดก็บอกน้าติงโอ้ย ยิ่งสมัยนี้มันถ่ายรูปง่ายคือน้าติงก็ไม่รู้แต่ว่าโดยส่วนตัวน้าติงจะมีความรู้สึก มีความสุขทุกครั้งที่คนมาทักมีความสุขทุกครั้งที่คนมาพูดว่าโตมากับเสียงน้าติงดูมวยปล้ำตั้งแต่เด็กๆบางทีสาวๆสวยๆมาอ่ะเนี่ยคุณพ่อหนูดูอยู่แฟนหนูดูอยู่น้าติงก็
อืม
คือมันมีความสุขมันมีความสุขโดยเราไม่ได้อะไรมัน ไม่ได้ต้องไปไขว่คว้านะครับมันได้มาด้วยความที่ว่า ทุกคน จำเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังมีก็ใช้ในสิ่งที่ถูกต้องไม่ไป
เหมือนมีแฟนคลับที่เขียนจดหมายมาหาน้าติงด้วย
เยอะมากครับ
คนที่ มีเคสไหนที่น้าติงจำได้หรือว่าประทับใจไหมคะ
เคสหนึ่งน้องเบนซ์ เบนซ์หรือแบงค์น้องแบงค์เนี่ย คุณแม่โทรศัพท์มาบอกแบงค์ชอบมวยปล้ำมาก
ค่ะ
อยากจะซื้อตุ๊กตาแต่ก่อนน้าติงต้องไปอเมริกานะไปซื้อตุ๊กตามาเพื่อที่จะเอามาให้ทุกคน มีตุ๊กตา โชว์อ่ะ
ค่ะ
ก็ คือ น้องแบงค์บอกแม่บอกว่าน้องแบงค์เนี่ยเป็นมะเร็ง ระยะสุดท้าย
โอ้ อ
หมอืบอกว่าจะต้องตายภายใน2
ม
อาทิตย์3 อาทิตย์อะไรเงี้ยครับ อยากจะให้น้าติงเอาตุ๊กตามาแล้วก็จะซื้อตุ๊กตาน้าติงอะนะแล้วก็เขียนลายเซ็น ให้ ก็ นอน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยาสูบตรงคลองเตย
ค่ะ
อ๋อยาสูบนี่เราเดินตลาดนัดบ่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวน้าติงไปหาเลยน้าติงก็ไป
โอ้โฮ
น้าติงก็ไปหา
อืมแล้วเขาเป็นยังไง
ภาพที่เห็นเนี่ยคือแม่นั่งร้องไห้อยู่แล้วก็ ตัวของน้องแบงค์เนี่ยนอนหลับ
อืม
นะฮะในมือก็จะถือตุ๊กตาถือภาพนักมวยปล้ำ
อื้อฮือ
เอาไว้แล้วก็บนไม่ใช่ถือฮะบนที่นอนอะที่หมอนเนี่ย ปรากฏว่า พอน้าติงเข้าไปเขาก็เงียบ แม่ก็ร้องไห้เงียบหมดเลย แล้วก็บอกว่าคุณหมอบอกว่าจะน่าจะ ไปอาทิตย์นี้อะไรไม่เกินอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
น้าติงก็เข้าไปแล้วแม่เขาก็บอกว่าแบงค์ น้าติงมานะเขาดีใจมากที่น้าติงมานะ
อืม โอ้โฮ
น้าติงก็ เข้าไปแล้วก็เอาตุ๊กตาให้เขา
อืม
แล้วน้าติงก็เขียนแบงค์สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปตุ๊กตาวางที่มือเขา เชื่อไหมครับว่า เขาจับมือน้าติง
อืมค่ะ
มัน ไม่ร้องไห้ก็ต้องร้องไห้เพราะว่า เขาไม่พูดอะไรครับเขาจับมือ แล้วน้าติงก็บอกว่าแบงค์สู้ๆนะ น้าติง เอาใจช่วย
อืมๆๆ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย แบงค์อยู่ได้อีกเดือนกว่าครับ
โอ้โฮจากที่คุณหมอบอกว่า
ใช่ครับแล้วลุกขึ้นมาลืมตาถามหาน้าติง
เนาะอีกอาทิตย์
น้าติงไปเยี่ยมเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้คุยกับน้าติงนะเขาก็นอนอยู่น้าติงก็ไม่รบกวน
อืมอืมๆ
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำคือ จะมีตุ๊กตามวยปล้ำน้าติงอ่ะ อยู่ที่ตัวเขาตลอดเวลาแล้วก็จะมีลายเซ็นน้าติงน้าติงก็ยังไปเซ็นให้อีก
อื้อฮือ ค่ะ
แล้วจนกระทั่งเขาเสีย แต่เสียเนี่ยไม่ได้ไปงานเขา นะครับ
ซึ่งคุณแม่เขาก็คอยแจ้งข่าวน้าติงเหรอคะ
เพราะว่า ใช่ครับ
อืม
คือ ไปเล่าให้ใครฟังเนี่ยมันสะเทือนใจทุกครั้ง
อืม เกดคิดว่าการที่ปกติจริงๆกระแสโซเชียลบางทีค่อนข้างแรงเหมือนกันแต่กรณีน้าติงเนี่ยจะเป็นที่รักมากๆของหลายๆคน ถ้าเท่าที่ตัวเองวิเคราะห์ความเห็นเกดคือหนึ่งคือน้าติงปรารถนาดีอะเวลาพากย์กีฬาเราก็อยากให้เขาสนุกไม่ได้ใช้ความรุนแรงได้เข้าใจเหมือน
ใช่ใช่เราอยากให้เขามีความรู้เรื่องของกีฬาด้วยแล้วเราอยากให้เขา
ค่ะ อืม
สนุกดูกีฬาอย่างมีความสุข ด่ามีไหมมันก็มีบ้างแต่ไม่เยอะครับมีคือน้าติง ไม่ค่อยรู้คือเวลาสมมติว่าน้าติงไม่รู้เรื่องมวยปล้ำเลยเนี่ยไอคนเนี้ยคนอย่างนี้
อืม
มันจะมีคนมาแก้ต่างให้
มีอะไรที่น้าติงอยากทำอีกในอนาคตไหมคะ ความฝันหรือสิ่งที่อยากลองหรืออยากบอกคนรุ่นใหม่ได้หมดเลย
คือน้าติงอ่ะผ่านโลกมา69ปี
อืม
ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้อยากลองไม่ได้ อะไรแล้วมันผ่านมาหมดแล้วเพียงแต่ว่าก็อยากจะเห็นคนรุ่นใหม่ๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอยากเห็นอาจารย์ อยากเห็นอาจารย์เกตอยากเห็นทีมงานเขาก็ไปในเส้นทางของเขาเขาประสบความสำเร็จเราก็ ยกย่องเราก็
ยินดีไปกับเขา
อย่างน้อยที่สุดเราได้รู้จักกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ แค่นั้นเอง
น้าติงดูมีความสุขจังเลยอ่ะ
ก็เราอย่าไปทำให้มันทุกข์นะฮะ เราไม่ได้มีอะไรที่ ลึกลับซับซ้อนเราไม่ได้เป็นหนี้เราไม่ได้อะไร ยังไงนะครับเราก็สบายใจอยู่ของเราไป
น้าติงวางแผนเกษียณไหมคะคือคุณผู้ฟังหลายๆท่านของเราเนี่ย เหมือนรู้สึกว่าโหเราจะทำงานถึงอายุเท่าไหร่ตายแล้วจะหมดคุณค่าไหมเขาจะมองว่าเราแก่ไม่มีศักยภาพหรือเปล่าแต่เท่าที่เกดฟังวันนี้น้าติงแบบดูสดใสมาก
ไม่วางแผนเลยครับ
ค่ะ
น้าติงจะไม่วางแผนเกษียณเลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ที่ไปสอนเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่วิทยกีฬาจุฬา
ค่ะ
ก็เพราะเราได้เจอเด็กเล็กเด็กรุ่นใหม่
อืม
ถ้าสาธิตจุฬาเรียกไปน้าติงก็ไปเอาก็ไปสอนนะ
ตัวเล็กๆค่ะ
นึกออกไหมฮะเพราะมันได้เจอเด็กๆมันสบายตาสบายใจ เอามาสอนนิสิตก็สบายสบายเด็กเขาก็มาเรียนกับเราสบายสบายเขาไม่เครียดแล้วก็แซวกันไปแซวกันมาเหมือนเด็กเขาก็เป็นมาชั่วโมงเขาเรียกว่ามาเหมือนกับนันทนาการมาชั่วโมงสบายๆเอาเดี๋ยวอาจารย์เลี้ยงไอติมเราก็เลี้ยง
โอ
ไอติมไปก็สั่งมาเลย้ ทางร้านก็ชอบ
สำหรับน้าติงวันที่ดีที่สุดหน้าตาเป็นยังไงคะ
ก็อย่างนี้ครับ วันนี้ก็ดีที่สุดสำหรับน้าติงเพราะว่าได้มาออกรายการได้มาเจออาจารย์เราไม่เคยเจอกันเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วเราได้มายิ้มให้กันเราได้มาอย่างนี้ครับน้าติงว่ามันเป็นสิ่งที่มีความสุข แล้วก็ทุกวันนะครับ เดินไปตลาดนัดก็เจอแม่ค้าก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
แม่ค้าก็ทักเรา เราก็ <coughs> แล้วแต่ครับ มันก็ทำให้เราสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดี
เหมือนแค่ยิ้มให้แค่ทักทายกันก็ทำให้เนาะแต่ละคนมีความสุขแล้ว
โอ้ทักกันเลย วันนี้ป๋าไม่มาเลยเอามาแล้วนี่ไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้ไปโกรธไปเคืองอะไรกันไม่มีใครมาหาเรื่องไม่มีเลยครับ
ค่ะจากที่เกดตั้งแต่เล็กๆก็คือได้ยินเสียงน้าติงมาโดยตลอดโดยที่ตอนนั้นก็สารภาพตามตรงว่ายังไม่ทราบชื่อน้าติง แต่จำเสียงได้จำการพากย์ที่แบบมีหยอดมุกเรื่อยๆได้จนวันนี้ค่ะได้มาเจอน้าติงเกดรู้สึกประทับใจที่น้าติง
อ่า
ทำให้ทุกคนมีความสุขจริงๆแล้วมันใส่ถ่ายทอดมาในคำพูดเวลาน้าติงพากย์หรือในบทสนทนาของเราวันนี้ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากคือน้าติงไม่ได้อะไร คือการเจอ ตอนที่น้าติงเป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬาที่สาธิตเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ที่คณะ น้าติงจะมีเพื่อนทุกประเภท
อืม
คนขับรถสนิทกับน้าติงเพราะน้าติงไม่ได้คิดเขาเป็นลูกน้อง
อืม
เขาคือเพื่อนเพราะน้าติงขับรถไม่เก่งเท่าเขา ยาม น้าติงก็ไปนั่งเนี่ยออฟฟิศน้าติงอ่ะป้อมยามศาลพระภูมิจำแม่นเลยป้อมยามศาลพระภูมิคือน้าติงจะนั่งอยู่ตรงนั้นกับคุยกับยามสมชาย
ค่ะ อืม
ยาม เบิร์ด <laughs> มันชื่อธงชัยอะไรเขาเรียกเบิร์ด
โอ้
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยยามเนออะไรอย่างเงี้ยคือเราจะนั่งคุยมาไปคุยกับสหกรณ์ก็จะชอบน้าติงคนนู้นคนนี้อะไรคือเราไม่ได้เคยไปมีปัญหา
เราคุยได้กับทุกคนแล้วทำให้ทุกคนหัวเราะนะน้าติง
ไม่ได้ไปอะไรกับใครเลยครับ ก็คือเราเป็นคนคุยสนุก
ค่ะ
นะฮะคนคุยตลกคุยสนุกมีเรื่องเล่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะไม่หัวเราะก็ได้อาจารย์แต่ว่าเขาเกรงใจเรา
โอ้แต่วันนี้จะบอกน้าติงว่าบทสัมภาษณ์แบบเก็บอิ่มใจมากเพราะว่ามีทั้งเสียงหัวเราะมีทั้งน้ำตานี่ไม่แทบไม่เคยสัมภาษณ์ไปแล้วน้ำตาไหลนะคะแล้วก็
<laughs> โอ้โหขอบคุณมาก อ๋อน้าติงเนี่ยไปเล่าเรื่องที่น้าติงไปซึ้งเกินนะครับ
ได้บทเรียนเยอะมาก ค่ะ
แล้วก็ มันมีเรื่องสนุกเรื่องตลกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดครับ
เป็นบทเรียนชีวิตที่กลมกล่อมแล้วก็หลากหลายสีสันมากๆขอบพระคุณน้าติงมากๆนะคะ
<laughs> ครับขอบคุณครับขอบ คุณรายการนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ